สวัสดีชาวราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภคิมอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ ปักของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ ไอดีไลน์คิมคิมแปะไว้ให้เรียบร้อยอยู่ที่หน้าจอดูส่วนตัวก็แอดกันเข้ามาถามนะจ๊ะ ตรงนี้แบบส่วนรวมนะจ๊ะแก ไม่ดราม่า ดูเป็นบันเทิงขำๆเท่านั้นนะจ๊ะ เอาละค่ะ คนชาวราศีพฤษภจ๋าขอดูหน่อยว่า คนที่มีคู่มีประเด็นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคุณเจออะไรอยู่นะคะ ขอดูพลังงานคุณหน่อยค่ะ คนชาวราศีพฤษภ เอาละขอดูหน่อยสิ ใบแรกของคุณได้อะไร พลังงานคุณได้อะไร คุณได้ The Wheel of Fortune เลยนะ อือฮึขอดูหน่อย Queen of Pentacles ค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ อืม ดูเหมือนจะดีไหม The Sun เป็น King of Swords ค่ะ ใบสุดท้ายตรงนี้คุณได้ The Fool อ้าวล่ะ คิมมองว่าคุณกำลังมีความสัมพันธ์นะคะ ดูเหมือนกับว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณหวังหลายสิ่งหลายอย่างจากเขานะคะ ด้วยความที่ว่าคุณคุณดูเหมือนมีความสัมพันธ์หนึ่งที่คุณอยากได้แบบว่าให้มันดีกว่านี้ เพราะตอนนี้คุณคิมว่าคุณก็กำลังมีความสุขดีเหมือนกันนะคะ ดูมันความสุขดีเหมือนกัน เสียอย่างเดียวว่าคนคนนั้นของคุณเนี่ยเขาดูเป็นคนนิ่งๆ ดูเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ พูดน้อยมากนะคะ แล้วก็คืออาจจะเป็นคนที่แสดงอารมณ์ไม่เก่ง คิมมองอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรให้เนี่ยเขาจะมีหน้าเดียวอะหน้าเดียวเลยจริงๆ แต่คุณจะรู้สึกได้นะว่าตัวเขาเนี่ยโอเคกับสิ่งที่คุณทำให้หรือสิ่งที่คุณพูดอะไรแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะถึงจะหวังได้แต่ยังดูห่างมาก คิมเชื่อว่ายังห่างมาก ยังดูไม่ไม่เหมือนแบบไม่ใกล้กันเท่าไหร่ ไม่โคลสกันเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ บางคนดูมีระยะทางมาเกี่ยวข้องด้วยนะจ๊ะ บางคนคุยกับคนต่างจังหวัดบ้างล่ะ คนคุณอยู่เหนือเขาอยู่ใต้ บางคนเป็นต่างชาติต่างภาษาที่อยู่ไกลๆกันอะไรแบบนั้นน่ะนะ ก็ต้องพยายามวนไปนะคะ ทีนี้มาดูเขาคนนั้นของคุณหน่อยค่ะ เขาได้เก้าเหรียญค่ะ อือฮึ ห้าถ้วยค่ะ The Moon ค่ะ อือฮึ Ace of Pentacles ได้สี่ดาบค่ะ นะคะ แล้วก็ได้ Fountain เอาล่ะ คิมจะมองอย่างนี้ คิมมองว่า ตัวเขานะคะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งจะเริ่ม เพิ่งจะรู้จักกัน แล้วก็มาลองคบกันดูอะไรแบบนั้นนะคะ ตัวเขาเนี่ยดูดูเหมือนกับว่ายังสบายๆอยู่คิมมองนะ ยังสบายๆยังไม่ได้หวังอะไรเยอะนะคะ ยังยังไม่คาดหวัง ยังยังไม่อยากทำให้มันชัดเจน นึกออกไหม คืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นแฟนกันแหละ แต่ว่าการกระทำยังยังไม่โชว์เท่าไหร่นะคะ ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้แบบโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าเราคบกันนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องแบบคบกันอยู่สองคนอยู่อะไรแบบนั้นซึ่งตัวเขามองว่าตรงนี้แบบนี้มันดีแล้วนะคะส่วนมากคิมเห็นว่าเขาก็เงียบนะเขาเป็นคนเงียบอยู่แล้วโดยโดยนิสัยอะคิมมองอย่างนี้นะคะทีเนี้ยคิมไม่รู้ว่าไอ้การเงียบของเขาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาของคุณหรือเปล่านะคะเพราะความเงียบของเขาเนี่ยคิมขอบอกเลยนะว่าเขาคบกับใครเขาก็เป็นแบบนี้นะคะตัวเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะ เขาเรียกว่าอะไร take action กับใครเท่าไหร่นะคะส่วนมากเขาจะเป็นคนคิดมากเขาจะใช้ความคิดเขาจะส่วนมากมากกว่าการการที่จะพูดนะคะตรงนี้เนี่ยความสัมพันธ์ตรงนี้คิมขอบอกว่าเขายังอยากให้เป็นแบบนี้อยู่นะคะยังยังไม่อยากเปิดเผยเท่าไหร่นะคะให้มันชัวร์ให้มันแน่ใจเพราะเขาก็อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะกลัวความผิดหวังด้วยนะคะในในตรงนี้เท่าที่คิมเห็นไพ่ตรงนี้นะคะยังคิมว่าความความสัมพันธ์นี้ยังคงไปได้เรื่อยๆนะแค่มันอาจจะดูน่าเบื่อสำหรับคนชาวราศีพฤษภซะหน่อยนะคะด้วยความที่มันมันอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะคะคุณก็แค่หวังหวังให้มันว่ามันจะดีอ่ะคือทุกความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยคิมมองว่าทุกคนหวังให้มันจะดีหมดนะคะก็แค่ยังต้องหวังต่อไปคิมมองแบบนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่ชาวราศีพฤษภกำลังเจออยู่นะจ๊ะเอาล่ะคิมเก็บไพ่ตรงนี้ก่อน และคิมมาเจาะใจคุณกันนะคะ เอาล่ะจ้ะ ชาวราศีพฤษภ มาดูซิว่าในใจคุณรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่คิมดูทั่วทั่วไปของคุณแล้วนะคะว่าคุณก็ยังคงหวังหวังอยู่นะขอดูในใจลึกๆแล้วกันค่ะว่าคุณรู้สึกอะไรยังไงบ้าง คุณได้ The Magician ค่ะอือฮึเขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะรูปร่างหน้าตาหรือว่า อ่าไทป์ของคุณอาจจะตรงสเปคตัวไอ้ตัวเขาเขาอาจจะเป็นคนที่ตรงสเปคคุณอะไรแบบนี้นะสามไม้เท้าแล้วก็เป็นแปดดาบค่ะ ได้ The Hermit ค่ะอือหือ เอาล่ะเริ่มจะเข้าใจคุณนิดนึง The Devil นะคะความชอบที่คุณมีให้เขาค่อนข้างเยอะนะ คิดใช้คำว่าโคตรเยอะเลยนะคะดูเหมือนเขาดึงดูดได้ดีเลยดึงดูดความสนใจคุณได้ดีทีเดียวนะคะเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณคุณรู้สึกว่าคนคนนี้คุณไม่อยากไปหาคนอื่นแล้วด้วยความที่ first impression ของเขาคือหน้าตาเขารูปร่างเขาคิดว่าคุณน่าจะชอบคนแบบนี้สเปคแบบนี้แต่สิ่งที่คุณยังไม่แน่ใจเลยและเป็นปัญหาเลยคือการที่ การที่ไม่ take action ของเขาตัวคุณมองว่าการไม่ take action ของเขาเนี่ยมันคือปัญหานะเอาตรงๆนะคะการที่เขาส่วนมากเขาจะเงียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันทำให้คุณไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนมากกว่ามันจะไปได้ไหมคุณอยากหวังอย่างที่บอกว่าคุณไม่ได้อยากที่จะ แบบไปคบคนอื่นหรอกคิมมองอย่างนี้นะคะเพราะคุณมองว่าคนคนนี้มันมันโอเคแล้วสำหรับคุณน่ะนะคะหน้าตาผ่านทุกอย่างผ่านแต่ว่านิสัยมันจะไม่ผ่านเนี่ยนะคะความเงียบของเขามันจะไม่ผ่านเนี่ยแหละมันเลยเป็นปัญหานะคะคุณชอบเขามากเป็น Devil เลยนะคะคือเขาค่อนข้างอย่างที่บอกว่าแรงดึงดูดสูงมาก นะคะหลงไหลแน่นอนคิดถึงเขาทุกวันเลยจริงๆนะคะแต่อย่างที่บอกว่าความคิดถึงของคุณเนี่ยเขาก็ยังเงียบอยู่ฝั่งนั้นก็ยังเงียบอยู่ต่างคนคือต่างกว่างความคิดคือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในใจคุณคุณไม่ได้พูดออกมาว่าทำไมเขาถึงเงียบคุณไม่ได้ถามเขาว่าเงียบทำไมหรือว่าเขาเป็นคนแบบนี้คุณคุณไม่ได้ถามเลยนะคะแค่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาในการที่ไม่ take action ของเขานะคะการไม่ take action ของเขามันก็ทำให้คุณคิดไปเรื่อยๆว่าเขาชอบคุณหรือเปล่า หรือเขาเขาคิดอะไรกันคุณบ้างไหมอะไรแบบนี้นะประมาณนั้นหรือว่าคุณคิดไปเองคนเดียวนั่นคือความคิดของคุณที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะคนชาวราศีพฤษภนะคะทีนี้จะ มาเจาะใจเขากัน นะคะมาดูใจเขาหน่อยนะคะจะได้รู้นะ มาดูซิ ว่าใจเขาคิดยังไงกับคุณบ้างค่ะเพราะว่าเขาดูเงียบมากๆนิ่งมากๆเลย สองดาบเลยอืม ใช่เขาดูไม่ค่อยจะดี นะคะ King of Pentacles ค่ะโอเค The Tower ค่ะ เจ็ดดาบโอ้ Knight of Swords เอาล่ะคิมเริ่มจะคิดขำๆแล้วเนี่ยว่า ตัวเขาเนี่ย ที่ไม่อยากชัดเจนเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากชัดเจนด้วยตัวของเขานะคิมเห็นแต่พอเปิดเปิดไพ่ขึ้นมาคิมไปเห็น อะไรที่มันอยู่ข้างหลังอยู่ตลอดเวลาคิมมองว่าเขาเป็นคนที่ มีคนเข้าหาเยอะมากเลยจริงๆนะคะตรงเนี้ย เขาไม่อยากชัดเจนแล้วก็ยังไม่อยากชัดเจนเพราะว่าคิมมองว่าเขาน่าจะมีคนคุยด้วยนะคะอาจจะคนคุยหลายคนแล้วก็ยังไม่ปักใจกับใครทั้งนั้นนะคะคือ กับคุณเนี่ยยังไม่ชัดเจนโดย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 ทั่วไปคือไม่ได้เปิดเผยอะไรขนาดนั้นถึงแม้จะใช้คำว่าเป็นแฟนกันก็ตามนะคะแต่คิมว่าเขาน่าจะคุยกับคนอื่นด้วยเพื่อสำรองเอาไว้ คิมเห็นเจ็ดดาบตรงนี้แบบชัดเจนคือการตั้งใจปกปิดหรืออะไรก็ตามนะคะในในใจตรงนี้นะคะว่าเขามีคนคุยกับคนอื่นคือคุณไม่สามารถ control เขาได้หรอกเพราะคิมมองว่าตัวเขาอาจจะไม่ได้วิ่งไปหาคนอื่นหรอกแต่คนอื่นวิ่งเข้ามาหาเขาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะคิมเห็น King of Pentacles นะคนที่มีคนอื่นเข้ามาเป็นแบบเป็นเรื่องปกติอะไรแบบนี้นะคะกับคุณเนี่ยเขายังเขายังให้มันไปเรื่อยๆนะคะคือคิมไม่อยากจะพูดว่าเขามองคุณเป็นตัวเลือก นะคือมันอาจจะไม่ชัดเจนขนาดนั้นแต่คิมมองว่าเขามีสำรองนะคะนั่นคือทำไมเขาถึงได้พยายามที่จะเงียบจากคุณกับคนอื่นเขาก็เงียบนะคะจะคำนี้นะกับคนอื่นเขาก็เงียบเหมือนกันนะกับคนอื่นเนี่ยเขาเขาก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็แค่คุยไปทั่วไปอะไรอย่างนี้ค่ะนะคะแต่อาจจะยังไม่ชัวร์หลายๆอย่างก็เลยยังไม่ได้อยากเปิดเผยตัวตนกับคุณนะคะเปิดเผยหรือว่าบอกให้คนอื่นรู้ว่าคบกันกับคุณนะคะอย่างนะคะ นะตรงนี้ก็เป็นไพ่ที่น่าน่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าใจของเขาเนี่ยมันดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะคนชาวราศีพฤษภนะคะกับคุณเนี่ยคุณชอบเขามากคุณเทใจให้นะคะแต่กับเขาเนี่ยคิดว่าเขายังไม่เปิดให้คุณเข้าไปในโลกส่วนตัวของเขาเลยนะคะยังเป็นสองดาบตรงนี้อยู่นะคะเอาล่ะตามนั้นนะคะนี่คือ ใจของเขาทีนี้คิมจะมาดูช่วงวันที่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบนี้ค่ะชาวราศีพฤษภมาขอดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ คิมได้สี่เหรียญค่ะ ยังมีความหนักใจความกังวลอยู่เลยนะ สถานการณ์คุณน่ะนะคะ เป็นสี่ดาบค่ะ อือฮึ เป็น The Sun ค่ะ เป็น Hierophant นะคะ โอ้โห ตรงนี้ได้สี่ไม้เท้าเอาละค่ะ คิมจะบอกว่าคงจะไม่ใช่สิ่งที่คนชาวพฤษภต้องการนะคะ คิมกำลังมองว่า สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เนี้ย มันจะมีเหตุการณ์ที่หลังจากที่เขาเงียบไป หลังจากที่ไม่ได้คุยกันเลย หลังจากที่คุณคิดไปเอง เออเองหลายอย่างมากนะคะ มันอาจจะมีการได้คุยและได้ตกลงกันใหม่จริงๆนะคะ อาจจะเป็นการที่ลดสถานะลงก็ได้นะคะ ตรงนี้มีโอกาสที่จะลดสถานะลงให้เป็นเพื่อนกัน หรือหรือยังไม่ไม่จริงจังต่อการอะไรแบบนี้นะคะ คิมเห็นสถานะที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เป็นอะไรที่ถามว่ารับได้ไหม รับไม่ได้ก็ต้องรับอะคิมมองอย่างนั้น เพราะว่าต่อให้คุณตู้ซีกันใช้คำว่าแฟนกันแล้วยังไม่คุยกันมากขนาดนี้ หรือว่ายังไม่ได้เปิดใจกันขนาดนั้น มันก็ไม่ดีนะคะ ตรงนี้อาจจะมีการลดสถานะลงค่ะ คนชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นเพื่อนกัน เป็นคนคุยกัน เป็นพี่เป็นน้องกันไปอะไรแบบนั้นค่ะนะคะ เลยทำให้ มันดูมันดูเหมือนมันดูตันในความสัมพันธ์นะคะ คือไม่ได้ไปต่อแถมยังลดสถานะลงด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าถามว่ามันดีไหมคุณคิมจะมองว่าตัวคุณ คุณจะโอเคกับมันนะคะ ถึงคุณจะไม่ได้ enjoy อะไรกับไม่ได้มีความสุขกับการเลือกของเขาแต่คิมมองว่ามันดีแล้วนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันจะได้ไม่ไม่ค้างคา มันจะได้ไม่ไม่แบบคิดไปเองคนเดียวอะไรแบบนี้ เพราะการที่เขาไม่คุยเนี่ยมันทำให้คุณคิดหลายอย่าง มันเหมือนกับว่าคุณ toxic อยู่คนเดียวนึกออกปะพอคุณได้ได้สถานะใหม่ที่โอเคเป็นเพื่อนกันก่อน คุณก็ถือว่าคุณโอเค คุณจะได้ไม่ต้องคิดมากไงอะไรแบบนั้นนะคะ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถามว่าเสียใจกับคุณไหมเปล่าคิมไม่เสียใจเลยเพราะคิมเห็นไพ่เขาเนี่ย คือการเขาไม่ take action เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่าเป็นห่วงอยู่แล้วนึกออกปะมันเป็นอะไรที่มันมันไม่ดีในความสัมพันธ์อยู่แล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นการลดสถานะลงเนี่ยดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ดีของคุณนะคะ ตามนั้นค่ะนั่นคือไพ่ของชาวราศีพฤษภสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นนะคะ ทีนี้คิมจะ มา ดูคำแนะนำให้คุณกันค่ะ ว่ามันมีคำแนะนำสำหรับคุณไหมนะคะ ของชาวราศีพฤษภไหม เอาละค่ะใบแรกของคุณคำแนะนำของคุณ คุณได้เจ็ดดาบค่ะ คุณได้ห้าดาบ คุณได้หนึ่งดาบ อ๋อ เกลียดเสียงมอไซค์ค่ะ อ่ะฮะคุณได้สิบถ้วยนะคะ แล้วคุณก็ได้แปดเหรียญอ้าวล่ะคิมเขาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องพยายามทำอะไรเลยนะคะคำแนะนำตรงนี้นะคะเขาบอกว่าการที่คนคนหนึ่งนะคะไม่พร้อมจะเปิดใจกับคุณนะคะอ่าแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นแบบงงๆเริ่มต้นแบบที่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นความ toxic เล็กๆเนี่ยเขามองว่าคุณไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลยนะคะคุณอาจจะมีเขาวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีของคุณนะคะเขาอาจจะเป็นแค่คนที่คุยแล้วคุณรู้สึกสบายใจแบบนั้นมันดีกว่าดีกว่าที่คุณจะพยายามเป็นอะไรที่มันไม่สมควรจะเป็นนะคะคิมไม่ได้บอกคุณไม่เหมาะกับเขาแต่คิมกำลังพูดว่าคนเราถ้ามันไม่ใช่มันก็คงไม่ใช่จริงๆนะคะไม่จำเป็นต้องพยายามคือคนที่ใช่ยืนเฉยๆเขาก็รักกันนึกออกใช่ปะมันเป็นแบบนั้นยังใช้ได้อยู่นะคะคำพูดแบบนี้นะคะตรงนี้อย่างที่บอกว่าปล่อยมันไปเถอะนะคะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะถ้าวันนึงมันใช่มันก็กลับมาเองแต่ตรงนี้คิมขอบอกเลยว่าน่าจะไม่ใช่ <laughs> ดูเหมือนน่าจะไม่ใช่เพราะเกิดถ้าเกิดจะทำให้มันใช่เนี่ยคุณต้องพยายามอีกเยอะมากเลยค่ะคนชาวราศีพฤษภนะจ๊ะนี่คือคำแนะนำของคุณค่ะเอาล่ะจะจบไปนะคะต่อไปค่ะคิมขอไปโหมดของคนโสดแบบมีคนคุยค่ะนะคะ เอาล่ะโสดแบบมีคนคุยเป็นแบบไหนแบบที่ไม่ได้ใช้สถานะแฟนกันนะคะแค่คุยกันเฉยๆอะนะคะบางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งแล้วหรืออะไรแล้วนะคะอันนั้นเราเราข้ามไปนะคะคือแต่คุณยังไม่ใช้สถานะแฟนกันอย่างแน่นอนอะคิมขอดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปขอโทษเรื่องเสียงรถด้วยค่ะนะคะเพราะคิมเปิดหน้าต่างเอาไว้นะคะ เอาละมา เอาละจ้ะ สามดาบเลยค่ะนะคะสถานการณ์คุณนะคะสามดาบนะคะ สิบดาบอ่ะทำไมมันดูหนักหน่วงวะ เป็นจัสติกค่ะ เป็นหกเหรียญ เป็น Queen of Swords ค่ะแล้วตรงนี้ค่ะ ได้เป็น The World อ้าวละคิมกำลังมองว่ามันน่าจะมีการพูดคุย กันแบบหลายๆคนน่ะนะคะคุณอาจจะเป็นคนเอกคนที่มีหลายคนเองก็ได้นะคะหรือไม่คุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกตรงนั้นนะคะมันเลยมีความที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณตรงเนี้ยการมีคนคุยคนเนี้ยมันคุยกันหลายคนนะเขาคุยหลายคนหรือคุณรู้สึกได้คิมจะมองว่าคุณเป็นคนโดนกระทำแล้วกันมันอ่านง่ายดีนะคะคิมกำลังจะมองว่าเขาน่าจะคุยหลายคนนะคะตัวคุณเนี่ยไม่รู้จะจะพยายามทำอะไรอ่ะเพราะว่าเขาก็บอกกับชัดเจนเลยว่าเขาคุยหลายคน เขาบอกชัดเจนเลยว่าเขามีอีกคนนึงเขามีอีกคนนี้เขามีคนนี้คนนั้นแล้วเราก็แค่คุยกันเฉยๆเขาพูดกันตรงๆเลยนะคะทำให้คุณไม่กล้าไปอ่ะคิมมองอย่างนั้นนะคะแล้วคิมมองว่าคุณก็น่าจะคิดแล้วล่ะว่าคุณไม่อยากจะไปต่อแล้วนะคะมันมีความเบื่อหน่ายการที่คุณอยากจะลีฟนะคะอยากจะไปละคือไม่อยากอยู่ตรงนี้ละคือไม่รู้จะอยู่เอาอะไรมากกว่านะคะเป็นอารมณ์แบบนั้นไปนะคะเป็นสามดาบสิบสิบดาบเลยอ่ะคือเอาความจริงมาคุยกันเนาะคือถ้าคุยกันหลายคนแบบนี้คือไม่ขอเป็นตัวเลือกด้วยดีกว่าไหมอะไรแบบนี้ค่ะนั่นคือสิ่งที่ผ่านมานะคะของชาวราศีพฤษภสำหรับคนที่ มีโสดแบบมีคนคุยนะคะทีนี้คิมจะดูหน่อย ว่า สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นี้มันจะเป็นยังไงต่อไปดูไม่ค่อยดีเลยนะแต่ดีเด็ดแต่ดีคิมมองว่าดีว่าที่คุณเลือกที่จะเดินออกนะคะดูเหมือน เขาเรียกว่าตู้ซีอยู่ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาละค่ะ ได้ห้าเหรียญค่ะ ได้ The Fool ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นอิสระจากกันนะ ดูจากสภาพแล้วนะคะ มี Page of Wands ค่ะ นะ มี Knight of Cup อ่ะฮะ แล้วยังไงต่อเลย มีหกดาบค่ะ อย่างที่บอกว่า โอเค นะคะ อย่างที่บอกว่า หนึ่ง เอ่อ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นี้ค่ะ คุณเลือกที่จะเป็นอิสระจริงๆนะคะ มีความห่างเกิดขึ้นแต่มันเหมือนกับว่าตอนแรกเขาดูไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะคะ แต่สักพักนึงเนี่ยคิดมองว่าพอเขารู้ว่าคุณเริ่มห่างออกไป เขาจะพยายามที่จะเอาคุณไว้ในชีวิตนะคะ มันจะมีการทักของเขาแบบแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ ทักแล้วก็พยายามหยอดคำหวานอะไรก็ตามเพื่อจะให้คุณยังอยู่ตรงนี้ แต่คิมขอบอกว่าตัวคุณเนี่ยมันเหมือนคุณคุณขยาดเขามากกว่านะคะ โอกาสที่คุณจะไม่กลับไปคุยด้วยเนี่ยสูงมากนะคะ เพราะว่าคิมมองว่าคุณเลือกที่จะเดินออกไปเอง พอเขารู้ว่าจะเสียคุณไปเขาดันวิ่งตามคุณ คิมมองว่ามันมันไม่แฟร์ คือถ้าเกิดว่าเขาวิ่งตามคุณได้ปุ๊บเขาจะหยุดวิ่งนะคะ ใช้คำนี้นะ เขาจะหยุดวิ่งเพราะว่าเขามองว่าปลากินเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ เขาจะไม่ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ เอาตามนั้นเลย คุณไปคิดเอาเองนะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ นั่นคือคนโสดแบบมีคนคุยค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ต่อไปจ้ะ เรามาดูโสดสนิทกันเรามาดูคนโสดสนิทชาวราศีพฤษภค่ะ มาดูว่าคนโสดสนิทที่ผ่านมาเป็นเช่นไรบ้างนะจ๊ะ ได้ Page of Cup เลยนะ คนโสดสนิทเนี่ยพฤษภเนี่ย ได้ King of Cup ค่ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ The Tower ค่ะ The Empress จ้ะ แล้วใบสุดท้ายคุณได้สองถ้วย เอาล่ะ คิมกำลังมาว่าคนโสดนะ โสดสนิทเนี่ย ที่ผ่านมาคิมว่าน่าจะมีคนพยายามที่จะจีบคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายละหนึ่งนะคะ แม่ม่ายพ่อม่ายอะไรแบบนั้นที่เข้ามานะคะ พยายามที่จะเป็นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่ถามว่าคุณโอเคไหมคิมมองว่าคุณกำลังอย่างที่บอกว่าเปิดใจกว้างๆนะคะ เพื่อที่จะลองดูว่าเขาเป็นคนยังไง ยังไม่อยู่ในฐานะของคนคุยนะคะ แค่เห็นว่ามีคนเข้ามานะคะ เป็นพ่อม่ายอะไรแบบนี้ คนมีตำหนินะ เป็นคนมีตำหนิที่เข้ามา แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ดูแล้วเนี่ย ดูถ้าถ้าเท่าที่ดูนะ คิมว่าเขาก็น่าจะโอเคนะ คือเขาดูเป็นคนใจเย็นใจดี คิมมองแบบนั้นนะคะนะน่าจะไปด้วยกันได้ แต่ยังไม่แน่ใจนะเป็นยังไง เพราะคิมเห็นว่าเขาเพิ่งจะเข้ามานะคะ ทีนี้ค่ะวันที่ สิบเอ็ด ค่ะ จนถึง ยี่สิบ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ มีเจ็ดดาบ มีเดทนะคะ มีจักเต็กค่ะอ่าฮะ แล้วก็มีเก้า เก้า เก้าดาบนะคะ แล้วก็มีสามเหรียญอ้าวแล้วคิมจะบอกว่าคนโสดจ๋าคนคนนั้นที่เข้ามาเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าดีมากเลยที่คุณพยายามที่จะดึงเวลานะคะ หรือว่ารอดูเขาไปเรื่อยๆก่อน เพราะอย่างที่บอกว่า สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นี่คุณจะรู้สึกได้ว่า มึงกูว่าเขายังไม่เลิกกับแฟนเขานะ มึงเขายังไม่เลิกกันขาดนะ มึงกูว่าเขาน่าจะมีใครอีกแน่ๆเลย คือเหมือนกับว่าเขาไม่คลีนพออะไรแบบนี้นะคะ ถามว่าคุณเจ็บไหมคุณไม่ได้เจ็บหรอก แต่คุณรู้สึกว่าอย่าพาฉันไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น สถานการณ์ที่ดูเหมือนกับว่าฉันจะเข้าไปเป็นมือที่สามของคุณหรืออะไรก็ตาม คือยังดีว่าคุณพยายามใจเย็นค่ะ คนชาวราศีพฤษภจ๋านะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาถ้าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ถ้าเป็นคนแบบประเภทนี้ให้คุณเช็คดูดีๆนะคะ ต่อให้เขาจะเป็นคนดูดีในภายนอกก็ตาม เป็นคนรับฟังคุณเป็นคนเหมือนใจดี ช่วยเหลือคุณก็ตามนะคะ ให้ไปดูดีๆว่าเขาโสดจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าดูแล้วระวังจะเขาเรียกว่าถ้าลงถ้าลงไปเยอะๆลงไปเล่นด้วยเยอะเดี๋ยวจะขึ้นไม่ได้นะคะนะตกหลุมแล้วจะขึ้นไม่ได้นะจ๊ะตามนั้นนะคะ นี่คือทั้งหมดของชาวราศีพฤษภค่ะนะคะเอาละค่ะพฤษภจ๋าเจอกันใหม่ในปักหน้านะจ๊ะราศีต่อไปเป็นชาวราศีมิถุนค่ะวันนี้คิมไปก่อนจ้ะไว้เจอกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย.